ที่ไหนัวเงนเงื้นเลยนะี่้มานบว่าัยางัยางปือตัวก่ไมัวนี่ัโกดติดเลหนหัวินนเ่ไดเลยนี่นี่่หอารู้จักแค่ไปได้ที่ไหนป่อยยางยางตุกืนเลยตรงนั้น